ผจญเมืองผู้ดีวันที่สี่เราก็จะเดินทางไปที่ Bicester อ่านถูกปะวะ ระหว่างเดินทางเราก็หิวก็จะแวะที่ Waitrose เพื่อซื้อขนมอะไรนิดๆหน่อยๆ ซึ่งจะบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยอร่อยมาก เป็น shortbread ที่แบบว่าราดคาราเมลแล้วก็ราดช็อกโกแลตนิดหน่อย ราคาก็หนึ่งปอนด์เท่านั้นเองนะจ๊ะตัวเธอ แล้วเราก็เดินมาถึงที่หมายในที่สุด ที่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งสำหรับช้อปปิ้งโดยเฉพาะ เป็นของที่สินค้าส่วนใหญ่จะ outlet กันเนี่ยแล้วนี่แหละ สินค้าแถวนี้ก็คือจะถูกกว่าในห้างเยอะเลย จริง ๆ ก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ซื้อของแท้แต่ได้ในราคาถูกก็นับว่าดีเลิศประเสริฐศรีใช่ไหมล่ะ แล้วก็เลยมาลอง survey ดูว่าสินค้าแถวเนี้ยหน้าตามันจะไปยังไง และดูรองเท้าสิคะ อือหือมันจ้าซะเหลือเกิน รองเท้าก็ว่าจ้าแล้วนะ แต่ว่าราคาเนี่ยสิ อือหือ ไม่ต้องพูด แต่บรรยากาศคนค่อนข้างจะครึกครื้นกันพอสมควรกันเลยทีเดียว และมันมีหลากหลายแบรนด์มากด้วยนะ นี่ก็อยากถามน้องว่าน้องตกลงมาเป็นรองเท้าหรือกระเป๋ากันแน่ เอาสักอย่างเถอะ แต่ฟาดหน้าทีน่าจะเจ็บพอสมควร เครื่องสำอางก็ดูดีมาก แต่ว่าเราเก็บตังค์ไว้ซื้อของแฮร์รี่โดยเฉพาะ เสื้อผ้าร้านนี้ก็ดูปังปุริเย่มากเลยจ้ะตัวเธอ แต่ว่าบางอันก็คือดูมีความคล้ายแบบไทยๆบ้านเรา โดยเฉพาะพวกลูกไม้ โอ้แสบตาจังเลย ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เวลาไปกับการถ่ายรูปนี่แหละ ส่วนคนอื่นก็ไปดูว่าจะซื้อดีไหมนะ เสร็จแล้วแล้วก็ไปกินข้าวเย็นจ้าก็จะเป็นเป็น fish and chips ระหว่างกินข้าวญาติๆก็จะพูดคุยกันส่วนเราก็นั่งดูสารคดีต่อไป ก็จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้ เจอกัน next episode.